ดีค่ะ
จ้า
สวัส สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
ดีจ้า
เธอ กับฉัน พบกัน สวัสด
ดี ดี
สวัสดีค่ะครูพัชนะคะ
จ้า วันน้องตา
น้องชื่ออะไรคะ น้องชม
จุบอูบู
ค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนการสวมเสื้อผ้าเรื่องการแต่งกายนะคะ น้องแต่งใครแต่งกายเองให้เอ่ย
จ้า
ใครแต่งกายให้ ใครใส่เสื้อให้ไหนเสื้อลูก เสื้ออยู่ไหน
อู บู
อ่า ไหนกางเกงอยู่ไหน กางเกงอยู่นี่อยู่ในตะกร้าหรอ เอาก่อนที่จะเราจะเริ่มกันเรียนเรามาเต้นกันก่อนไหมเอาลุกขึ้นยืนเอาลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เย้ อ้าว จับข้างเอาจับข้างอยู่ไหน จับข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้เอาลุกขึ้นยืนค่ะลูก เย้เก่งจังเลยเอาเดี๋ยวเรามาเต้นกัน เต้นตามครูนะ อ่า จับเอาไหน จับข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ เอาเร็วๆนะเอาจับข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ เอาอีกรอบนึงเอาจับข้างหัวไหล่จับไว้ไว้ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ เย้ เก่งจังเลยค่ะ อ่า วันนี้ ครูจะมาสอนเรื่องการแต่งกาย เอา
แล้ว
อ่าอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวให้ทดสอบก่อนเรียน อันนี้คืออะไรลูก อันนี้อะไร เสื้อนะ อันนี้คือ
ยัง
อันนี้คือเสื้อ
เยอะ
เอาพูดตามสิคะ อันนี้คืออะไรลูก
เยอะ
เสื้อ อันนี้คืออะไร กาง
แต่
กางเก
แด
ง อ่า
ง
อันนี้คืออะไร มีสองข้างด้วย อันนี้คือ
สีแดง
ถุงเท้า
จะ
สีแดง
แด
จ้า
ง
ก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกแต่งกายกันนะ ครูให้ทำแบบทดสอบก่อน มันเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ อ่า
หยุด
อันนี้กระโปรงเหมือนกระโปรงนักเรียนที่เราใส่มาทุกวันเนาะ แล้วก็เข็มขัด เข็มขัดอยู่ไหน แล้วก็หมวก รองเท้าไหนลูกลองดูที่กระโปรง กระโปรงอยู่ไหน เอาลากไปหา
เดา
อ่ะรองเท้ารองเท้าลากมาตรงนี้เลยลูก นี่คำว่ารองเท้า รองเท้า อ่า
นี่
ลองทำก่อนเรียนนะ
วัว
หมวกอ่าเก่งจังเลยหมวก
เย่
อ่าแล้วก็ แปะแล้วก็อันนี้อีกอะไรลูก
อูบอ
กระโปรง อ่า อันนี้อะไรลูก อันนี้เข็มขัด
บัต
เออ โอเค อ่าส่งคุณครูก่อนถูกต้องหมดเลยค่ะเยี่ยมมากโอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยทำหลังเรียนนะเอามาส่งคุณครูก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มการแต่งกายกัน
เอา
เย่พร้อมไหมคะ พร้อมไหมเดี๋ยวครูสาธิตการใส่เสื้อผ้าก่อนเริ่มใส่เสื้อผ้า โดยการจับขอบเสื้อไว้แล้วก็ใส่แขนสองข้างแบบนี้นะแล้วก็ใส่หัวขึ้นตุ๊กแก แบบนี้นะแล้วก็จับชายเสื้อดึงลงได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ได้
ได้ค่ะแล้วก็นี่จับชายเสื้อดึงขึ้นสองข้างสลับมือ ลุกดึงหนึ่งสองสามอึ๊บเย้ ถอดเสื้อได้แล้ว
อีโด
แบบนี้นะครูสาธิตก่อนต่อไปเอาเริ่มจากเสื้อก่อนเอาลูกใส่เสื้อนะเอาลูกทำเองเหรอคะเอาครูช่วยนะจับขอบเสื้อไว้
เอ
แล้วก็เอาใส่แขนสองข้างเลย อ่าใส่แขนสองข้างเลย ได้ไหมคะ
อีได้
ลองใส่หัวสิปึ๊บ เอาไหนคอเสื้ออยู่ไหนเย้เอาดึงชายเสื้อลงมาเอาแต่งปกคอเสื้อดีลูกอ่าปกคอเสื้อแต่งดีๆเอาเก่งจังเลยเอาส่วนกางเกงเดี๋ยวคุณครูสาธิตก่อนเริ่มจากใส่ขา
เอา
หนึ่งข้างใส่ขาอีกหนึ่งข้างแล้วก็ดึงขึ้นชุบอ่า สาม step พอถอดลงก็ดึงลงเฉยๆแล้วก็เอาขาออกเอาขาอีกข้างออกแบบนี้ได้ไหม
ได้
อ่าลองทำดูค่ะ อ่า เอาสะบัดก่อนลูกสะบัดสะบัดก่อน อ่าแล้วก็ใส่เลยค่ะ เอาจับชายเสื้อเอานั่งก่อนนะเพื่อเพิ่มการทรงตัว
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
เอาใส่ขา
อุ้ย
ขาอยู่ไหนขาหนูอยู่ไหน อ่าแล้วก็จับขอบกางเกงไว้เลยลูกจับขอบกางเกง จับไว้แล้วก็ใส่ขาไป หนึ่งสองสามเออเก่งจังเลยเอาใส่ขาตรงไหมนะตรงเอาใส่อีกข้างหนึ่งอ่ายืนหนึ่งสองสามฮึบ ดึงอึ๊บเย้ ต่อไปถุงเท้า ใส่ถุงเท้าไหม
เอา
อ่าถุงเท้าคุณครูใส่ให้ดูก่อนอ่านั่งที่พื้นเอาเริ่มจากเอามือจับดึงให้มันยืดเลยนะดึงให้ยืดเลยแล้วก็ใส่แล้วก็ดึงอีกข้างขึ้นจากส้นฮึบแบบนี้นะ
นะ
อ่าลองดูเอานั่งค่ะนั่งตรงนี้
เอ็ด
อ่าสองข้าง เอาเริ่ม เอาดึงให้มันยืด อ่าดึงให้ยืดเลยดึงดึงที่ขอบถุงเท้ายืดอ่าแล้วก็สวมเท้าเข้าไป สวมเท้าเข้าไปเลยแล้วก็ดึงให้ตึงดึงขึ้นอึ๊บอ่าแบบนั้นแหละถูกต้องค่ะ อ่าอีกอีกข้างหนึ่งถุงเท้าของเรามีสองข้าง
เน่
ขาข้างซ้ายแล้วก็ขาข้างขวา อ่าดึงให้ยืดแล้วก็ดึงจากส้นดึงสองใช้สองมือลูกสองมือสองมือสองมือ อ่าดึงแต่งให้สวยงามเสร็จแล้วยังคะ หนูแต่งตัวเสร็จแล้วยังคะ
แล้ว
อ้าวลองยืนให้คุณครูดูหน่อย อ้าวสวยจังเลยแปะให้ไป อ้าวต่อไปคุณครูให้ถอดเสื้อผ้ามาใส่ตะกร้าค่ะ เอาเริ่มจากถอดเสื้อ อ่ะถอดเสื้ออ่ะถอดดีๆลูกตัวในออกแล้วอ่าเก่งจังเลยแล้วก็พับให้ดีค่ะ อ้าวโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาถอดถุงเท้าก่อนเอาใส่ตะกร้า อ่าขอบคุณค่ะ เอาถอดเอาใส่ตะกร้าลูก โอเคแต่งให้ดีอ่าต่อไปถอดอะไรลูก
พี่แจ๊ค
ถอดกางเกง เอามาใส่ตะกร้าค่ะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะเยี่ยมเก่งจังเลยหนูทำได้แล้วต่อไปมาทำทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าเป็นแบบฝึกหัดหลังเรียน นี่มาทำแบบฝึกหัดกันก่อนลูกนี่มีคนด้วยอะไรนะเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย มาเร็วมาเร็ว โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นในนั้นกันเรามาทำแบบฝึกหัดเก่งๆจับมือข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนเฮ้ยไหนแขนวะ จับขาอ่าเมื่อกี้หนูใส่เสื้อไปแล้วนะครูอยากรู้วิธีการว่า เริ่มจากอันไหนคือลำดับที่หนึ่งอันนี้คือ ไม่ใส่อะไรเลยอันนี้คือลำดับที่ หนึ่งต่อไปเริ่มพอลำดับต่อไปใส่
ใจ
ใส่เสื้อ
อี เย
อ่าลำดับต่อไปใส่กางเก
แด
ง
ง
ลำดับต่อไปใส่ถุงเท้าเอาหนูทำเองอันไหนคือลำดับที่หนึ่งชี้ให้ครูดูสิเยี่ยมอ้าว
ดาว
อันนี้คือหนึ่งอ่า ต่อไปลำดับสองชี้ให้ครูดูซิ ไหนใส่เสื้อลูก ใช่เก่งจังเลยต่อไปไหนใส่กางเกงลูก ชี้ให้ครูดูซิโนโนนี่ยังไม่ได้ใส่กางเกงนะ ใช่เยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปให้เขียนนะคะ อ่าหนูรู้จักกางเกงเสื้อผ้าถุงเท้าไปแล้วใช่ไหมเอานี้ตอบครูอีกหนึ่งรอบอันนี้คืออะไรลูกเข็ม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวครูค่อยให้ระบายสีนะ อันนี้คืออะไรลูก จ้าเอ๋ นี่เข็มอะไร
อีเด็
เข็มกลัดอันนี้อะไรลูก
กา ดอง
กระโปรงนี่อะไรลูก
งัว
หมวกนี่อะไรลูก
ดาว
รองเท้าเก่งจังเลยหนูตอบได้หมดเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ให้หนูไประบายสีให้สวยงามนะ
น้ำ
อ่าสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณครูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยๆขอบคุณค่ะกอดกอดเออเก่งจังเลย เก่งจังเลยขอบคุณค่ะบ๊า
ไป
ย